สวัสดีนะครับสมาชิกบริษัทเกษราบ้านมตะศูนย์ภัยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเองนะครับก็จะเข้ามาพูดคุยกับสมาชิกนะครับในเรื่องของ คิดอย่างไรนะครับทำอย่างไรถึงจะเป็นคนโชคดีนะครับและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมจะเขียนคราบเป็นภาพคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับว่าทำไมคนคิดสำเร็จเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าทำอะไรก็สำเร็จไปหมดนะครับแต่คนที่นะครับคิดไม่สำเร็จนะครับหรือเป็นคนที่ไม่สำเร็จเนี่ยเวลาคิดจะทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จสักทีหนึ่งนะครับมักจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะครับเหตุเกิดจากเพราะว่าอะไรนะครับเกิดจากเพราะนะครับเรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้นะครับในเรื่องของวิธีคิดพาชีวิตสำเร็จนะครับวันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องนี้กันนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นภาพคร่าวๆนะเป็นกราฟให้ดูตัวอย่างนะครับอันนี้ก็อุตส่าห์ไปทำมานะครับอ่ะลองมาดูนิดหนึ่งอันนี้นะครับก็คือผมเปรียบเทียบเป็นตัวเรานะครับนี่คือหัวคนนะครับแล้วก็นี่คือตัวนะแขนขานะครับคุณจะสังเกตเห็นนะครับ ผมจะวันนี้จะคุยกัน2เรื่องครับแบ่งครึ่งหัวคนก่อนครับนะครับด้านบนนะครับเป็นเรื่องของจิตสำนึกนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกครับคราวนี้นะครับเราต้องมาคุย2เรื่องนี้ก่อนว่าจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกคืออะไรนะครับจิตสำนึกด้านบนเนี่ยนะครับก็คือความคิดที่เราต้องตั้งสติอยู่ตลอดเวลานะครับโดยที่เรารู้การกระทำนั้นๆดีนะครับเขาเรียกว่าจิตสำนึกนะครับยกตัวอย่างก็แล้วกันเหมือนเวลาคุณขับรถฝึกขับใหม่ๆนะครับคุณจะภาวะพะวงกับเกียร์ภาวะพะวงกับพวงมาลัยภาวะพะวงกับคันเร่งนะครับเวลาคุณจะเลี้ยวนะครับคุณก็รู้แล้วต้องทำไงดีสมองก็จะสั่งการลงไปทันทีนะครับที่เกียร์ครับแล้วก็เหยียบคลัตช์นะครับจริงไหมฮะนี่เขาเรียกว่าจิตสำนึกครับแต่ถ้าจิตใต้สำนึกนะครับมันเป็นยังไง จิตใต้สำนึกนะครับมันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณทำเองโดยอัตโนมัติโดยที่คุณบางทีก็ไม่รู้ตัวเคยไหมครับเวลาคุณขับรถแล้วเนี่ยนะครับคุณขับรถเก่งๆแล้วเนี่ยเวลาคุณขับรถไปแล้วมีโทรศัพท์เข้ามาคุณโทรคุยโทรศัพท์ได้แต่แขนขาคุณยังขับรถแล้วเข้าเกียร์ได้ตามปกติแล้วคุณแซงใครบ้างคุณก็ไม่รู้ตัวอันนี้แหละครับเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกครับไอ้ตัวจิตใต้สำนึกเนี่ยนะครับเป็นตัวสำคัญที่จะพาให้ชีวิตของคนเราเนี่ยนะประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลวมันอยู่ที่ตรงนี้ครับสังเกตไหมครับว่าบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะครับจะมีความเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยต้องทำได้นะครับอยากประสบความสำเร็จอะไรเขาทำได้หมดเลยนะครับเพราะเขาจะบอกตัวเองเสมอว่าอ้าวฉันเคยทำมาแล้วนี่ฉันทำได้จิตใต้สำนึกมันบอกเขาทันทีเลยว่าฉันทำได้นะครับแต่ว่าในคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็จะบอกตัวเองตลอดเวลาว่าทำไม่ได้หรอกฉันไม่เก่งขนาดคนเก่งกว่าฉันเนี่ยเขายังทำไม่ได้เลยนะครับเราก็จะมีความคิดแบบนี้นะครับซึ่งจิตสำนึกเนี่ยมันจะเป็นตัวกับไปกระตุ้นนะครับแต่ครั้นี้ผมจะมาให้รู้จักกับ4อย่างก่อนนะครับจริงๆแล้วมี5อย่างผมเขียนมาไม่ครบนะครับลองมาดูกันอีกทีนึงนะครับ สื่อนะครับมนุษย์ทุกคนนะครับล้วนแล้วแต่มีสื่อนะครับ สื่อก็เหมือนกับจานดาวเทียมนะครับผมนะฮะมันจะมีสื่อที่รับกันอยู่นะครับ เราก็จะมีเห็นนะครับนั่นคือเห็นนะครับก็เป็นสื่อชนิดหนึ่งนะครับ การเห็นการได้ยินนะครับก็เป็นสื่อชนิดหนึ่ง แล้วก็การดมนะครับก็เป็นสื่อชนิดหนึ่งนะครับ สัมผัสนะครับ แล้วก็ชิมที่ผมไม่ได้เขียนเข้ามานะครับ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเกี่ยวกับงานคงไม่มีเกี่ยวกับเรื่องชิมแล้วก็ดมแน่ๆนะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของสื่อที่มนุษย์เราเนี่ยรับเข้าไปแล้วมันส่งผลต่อจิตใต้สำนึกเรายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างนิดนึงนะครับ ผมจะมาคุยกัน 3 เรื่องครับ ก็คือ1นะครับอัตโนมัตินะครับ 2 ความคิดเชิงบวกครับ 3 ความเชื่อที่ถูกจำกัดนะครับ ความเชื่อที่ถูกจำกัด ผมไม่ได้แปลว่าความเชื่อนั้นผิดนะครับ แต่ความเชื่อที่ถูกจำกัดเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยๆอธิบายทีละข้อก็แล้วกันนะครับ เวลาเราไปเห็นอะไรก็แล้วแต่นะสังเกตไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ยเราจะใช้การตัดสินใจจากสิ่งเราเห็นและก็เราได้ยิน นั่นหมายถึงว่าเรดาร์ต่างๆมันกำลังทำงานอยู่นะครับเรดาร์ของเราประสาทสัมผัสทั้งหมดของเราเนี่ยกำลังทำงานอยู่ จึงส่งผลทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับ บางทีเผลอตัวบ้างนะครับ เหมือนกับว่าเวลาเราไปอยู่กับใครที่มีความคิดลบๆเนี่ยนะครับ เวลาเราไปอยู่กับเขาแล้วเขาพูดลบๆพูดลบๆเราได้ยินมันทุกวันทุกวันเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการสะกดจิตตัวเองไปยันส่วนของจิตใต้สำนึกครับ เราก็จะรู้สึกคล้อยตามเขาแล้วก็ชีวิตเราก็จะตกลงตกลงนะครับ เหมือนคล้ายๆกับทอร์นาโดที่มันเหวี่ยงหมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนลงมาทันทีนะครับพาให้ชีวิตเราเนี่ยกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะรับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันต้องฝึกในการทำก่อนนะครับ ฝึกในการทำยังไง ฝึกในการรับเรื่องดีๆนะครับ ฝึกในการได้ยินดีๆนะครับ ฝึกในการดมดีๆฟังสัมผัสดีๆนะครับ แต่ว่าชีวิตของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของการดูกับฟังที่จะชัดที่สุดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้